ทุกปัญหาของบ้าน บ้านร้าว คานทรุด ข้างบ้านต่อเติม ลงเสาเข็มได้หรือ มองหาคอนโดมิเนียมให้ฟินถูกใจ แต่ไม่ได้ดั่งใจ หรือแม้แต่อยากจะมองหาที่ปรึกษาช่างบ้านที่รู้ใจ ไม่เทงาน อยากจะชวนคุณมาฟังกฎหมายอสังหาริมทรัพย์แบบเพลินๆ ในรายการช่างช่วย โดยผู้เชี่ยวชาญงานช่างบริหารการก่อสร้างและตรวจสอบอาคาร อาจารย์ณัฐนนท์รัตนชัย ร่วมดำเนินรายการโดย วัชรินทร์คันธชา ทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการช่างช่วยนะคะทุกวันอาทิตย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวัชรินทร์ครับ
สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะอาจารย์ณัฐนนท์รัตนชัยและดิฉันวัชรินทร์ กระชานั่งเป็นเพื่อนคุณผู้ฟังสำหรับ ตอนช่วงนี้หลายท่านอาจกำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวล้างรถ
ครับ
ทำกับข้าวนะคะหรือกำลังดูรายการดูรายการไม่ได้สิฟังเราไม่ได้
ฟังฟัง
คือฟังเราไปเพลินๆระหว่างทำกับข้าวหรือทำทำกับข้าวล้างรถหรือมีกิจวัตรอื่นๆนะคะก็ฟังเกี่ยวกับเรื่องรอบบ้านเราหมายความว่าเอ๊ะบ้านเรามีอาการแบบนี้
<laughs> ใช่ ครับ ครับ
อาจารย์จะช่วยได้ไหมนะคะก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษากับอาจารย์ได้ค่ะอาจารย์ทิ้งเบอร์ไว้ตั้งแต่ต้นรายการเลยค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าหก สองสามเก้า เจ็ดเก้าสี่หนึ่ง อีกครั้งครับ ศูนย์เก้าหก สองสามเก้า เจ็ดเก้าสี่หนึ่ง ครับ
ค่ะในครั้งก่อนเนี่ยเราคุยกันในเรื่องของการพิจารณาบ้านก่อนที่เราเองนั้นจะรับหมายถึงไปซื้อบ้านแล้วเขาสร้างบ้านเสร็จเราจะไปรับเราก็ไปตรวจไปตรวจดูแล้วเนี่ยตรวจดูอะไรบ้างที่เป็นจุดเปราะบางครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของผนัง
ครับ ครับ ครับ
นะคะเอ่อมีการเลือกใช้วัสวัสดุสำหรับทำผนังเนี่ยเป็นวัสดุที่รับน้ำหนักของตัวบ้านด้วยนะคะเป็น
ครับ ครับ
เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีการสร้างบ้านในรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเป็นผนังไม่มีเสา
ครับ ครับ อ่า
เอาผนังเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักของบ้านนะคะทีนี้อยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงข้อดีและข้อด้อยของผนังในลักษณะนี้
อ่า
ให้ให้คุณผู้ฟังได้เลือกตัดสินใจค่ะ
ดีครับ ผม ผมจะให้ข้อมูลอย่างนี้นะครับว่า เอ่อ ปกติอ่ะ บ้าน บ้านโดยทั่วๆไปตั้งแต่ ตั้งแต่อดีตมาเนี่ย เราก็จะเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าเป็นโครงสร้างแบบมีเสามีคาน
ค่ะ
นะครับ ก็คือโครงสร้างเรียก เรียกย่อๆว่าเสาคานนะครับพื้น
ค่ะ
พื้นมีนะ แต่ว่าเราไม่ เรา เราละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่ามีแต่เสาคานอ่ะเรียกให้เต็มก็ได้เสาคานพื้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ฟัง <laughs> คือคุณผู้ฟัง <laughs>
อ่าจะได้จะได้ชัดเจนนะครับไม่ไม่ไม่ต้องเดา ทีนี้ตัวตัวโครงสร้างแบบเสาคานพื้นเนี่ยเราก็จะมีผนังนะครับซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีผนังที่เป็นลักษณะที่เป็นผนังอิฐมอญนะครับอันนี้เราก็จะนิยมเอามาทำเป็นผนังกั้นบ้าน
เดี๋ยวอาจารย์นอกเรื่อง อาจารย์
ครับ
อาจารย์อิฐมอญนี่คือจริงๆคนมอญเป็นคนทำจริงป่ะ
ใช่ใช่ถูกต้อง จริงครับจริงก็เป็นก็เป็นเหมือนใคร
คือ นกเห็นอิฐแบบนี้อยู่ในที่อังกฤษก็มีนะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละคนคนมอญ
<laughs> คนมอญก็ไปที่โน่นด้วยเหรอ
<laughs> คือ คือมันเหมือนมันเหมือนอะไรที่คิดก่อนเนี่ยเขาเขาเป็นเขาเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็นอะไรที่ในยุคนั้นในยุคนั้นคนมอญเก่งนะ
อ่า ในยุคนั้น ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเหมือนคน
งานศิลปะ
เอ่อพวก
งานปั้น งานอะไรอย่างเงี้ย คนมอญเก่ง
อย่างพวก กฎหมายเนี่ยอย่างโรมันคนโรมันเนี่ยเก่งมากเขาก็ทำกฎหมายอะไรมาที่เราใช้อยู่หลายๆประเทศใช้อยู่ก็
ค่ะ ก็เป็นกฎหมายของโรมัน
ก็ก็มีที่มาจากใช่กฎหมายโรมันซึ่งอันนี้อันนี้ก็เป็นในคนที่เรียนทางกฎหมายใช่ใช่ชาวชาวมอญนี่เก่งนะครับเหมือนคนจีนเหมือนคนคนทางยุโรปอะไรต่าง
ค่ะ แต่มอญปั้นอิฐ ค่ะ ค่ะ อาจารย์รู้ไหม โอ่งที่ปากเกร็ดอ่ะ ก็เป็นคนมอญ
ๆอ่าใช่
ที่เขาปั้นโอ่งที่โอ่ง
<laughs>
โอ่งดินที่เป็นโอ่งดินนะ ไม่ใช่โอ่ง โอ่งราชบุรีโอ่งราชบุรีนั่นโอ่งมังกร
อ่า
แต่ถ้าเป็นโอ่งดินแดงๆเนี่ย
อ่า
คือพื้นฐานมาจากคนมอญที่อยู่ปากเกร็ดอาจารย์
อ่าคือคือพวกเนี้ยพอเขาคิดแล้วเขาก็ทำขึ้นมามันก็ชื่อเรียกมันก็เป็นไปตามคนที่คิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือผนังผนังแบบแรกเลยเนี่ยทำมาจากอิฐมอญส่วนขนาดอะไรต่างๆหรือจะเป็นอิฐมอญแบบมีรูไม่มีรูนั้นก็สุดแท้แต่นะครับอันนั้นก็เป็นกลุ่มอิฐมอญแล้วกันเอ่อแบบที่สองเนี่ยเป็นผนังที่เขาเรียกว่าเป็นคอนกรีตบล็อกก็เป็นแบบก้อนใหญ่ๆหน่อย
อิฐมอญ ค่ะ ค่ะ เป็นซีเมนต์
ใช่สีเงินเงิน
เป็นซีเมนต์
เอ่อก็ก็จะใหญ่กว่าอิฐบล็อกเอ้ยใหญ่กว่าอิฐมอญนะครับคอนกรีตบล็อกหรือบางทีเรียกว่าอิฐบล็อกนะครับอันนี้แบบที่สองแบบที่สามก็เรียกว่าคอนไออิฐ
อิฐมอญ ค่ะ คอนกรีตมวลเบา
คอนกรีตมวลเบาหรืออิฐมวลเบาก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะมีสามประเภทที่เราเอามาใช้เป็นผนังนะครับสำหรับกั้นพื้นที่ต่างๆในในในบ้านที่เป็นแบบเสาคานทีนี้ที่เมื่อกี้คุณวัชรินทร์ถามเนี่ยเรื่องของตัวผนังผนังรับน้ำหนักที่มันเป็นเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่ามีเข้ามาในบ้านเราก็แถวๆสักสามสิบกว่าปีละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของระบบชิ้นส่วนคอนกรีตสำเร็จรูปคือโครงสร้างประเภทนี้มันเอาผนังมาเป็นตัวรับน้ำหนัก
ค่ะ
รับน้ำหนักของของบ้านอ่ะของพื้นของโครงสร้างอะไรต่างๆเอ่อมันมันก็
บ้านก็จะไม่มีเสา ข้อดีก็คือมันจะไม่มีเหลี่ยมของเสา
อ่าไม่มีเสา เสา ใช่ใช่ถูกต้องครับคืออันนี้เป็นข้อดีซึ่งซึ่งในส่วนของโครงสร้างมันเกิดจากการที่เราเปลี่ยนเสากับคานมากลายเป็นผนังดังนั้นเนี่ยผนังที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าผนังรับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างจากผนังที่เป็นอิฐมอญอิฐบล็อกหรืออิฐมวลเบานะครับเพราะว่าอะไรเขาจะรับน้ำหนักของโครงสร้างด้วยชื่อมันบอกแล้วเป็นผนังรับน้ำหนักนะครับวิธีการเขาก็ทำแบบเสาแบบคานนั่นแหละครับก็คือว่าเขาจะมีเหล็กเสริมอยู่ข้างในเขาจะมีคอนกรีตนะครับดังนั้นเนี่ยผนังรับน้ำหนักเนี่ยจะมีความแข็งแรงนะครับจนจนในบางครั้งก็เรียกง่ายๆว่าบางทีเราจะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจะแขวนรูปจะเจาะอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ทำได้ค่อนข้างยากหรือว่าเราอาจจะต้องใช้สว่านใช้อะไรที่ค่อนข้างจะต้องเจาะเจาะได้ได้ดี
รูปก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสติกเกอร์
<laughs> ใช่แต่แต่พวกนี้เขาเตรียมไว้ได้ครับคือตอนช่วงทำเนี่ยเขาก็จะเจาะทิ้งทิ้งทิ้งรูไว้ทิ้งพุกไว้แล้วก็
<laughs> อืมอืม
เอ่อเราสามารถวางรูปวางทีวีหรือว่าวางอะไรที่จะแขวนผนังนะครับสำหรับผนังแบบเป็นผนังรับน้ำหนักซึ่งซึ่งอันนี้ต้องบอกว่านี่คือโครงสร้างของของบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปกระทำการเช่นจะทุบจะรื้อทำไม่ได้นะครับเพราะว่านั่นหมายความว่าเหมือนท่านเทียบกับว่าท่านไปทุบเสาทุบคาน
อืม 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 มันแข็งมาก
ก็ มันแข็งมันมันทุบก็ยากด้วยแต่ว่าถ้าทุบไปแล้วอ่ะมันก็จะส่งผล
มันแข็งแรงเออ มันจะมีผล
ส่งผลกับโครงสร้าง
อืม
นะครับเหมือนเหมือนเราเราเราทุบขาตัวเองอ่ะพอเราทุบขาตัวเองขามันก็ขามันก็ยืนไม่ได้มันก็ตัวเราก็ล้ม
อาจารย์นก นกถามเป็นความรู้นิดนึง พอพอเป็นผนังรับน้ำหนักแบบนี้
ครับ ครับ
อ่า ในการออกแบบจุดที่จะเป็นจุดเชื่อมไฟ ปลั๊กไฟ
ครับ อ่า
เขา เขาจะออกแบบไว้ยังไงคะ หลอด เอ่อ หลอดไฟคงไม่ต้องหรอก เพราะอยู่ที่เพดาน
อ๋อครับ
ไอ้จุดที่เชื่อมไฟหรือจุดที่จะแขวนทีวีเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ยเขาจะออกแบบให้ทำยังไงคะ
พวก พวกพวกพวกเนี้ยพวกเนี้ยเอ่อตัวผนังรับน้ำหนักเนี่ยหรือระบบชิ้นส่วนคอนกรีตสำเร็จรูปภาษาอังกฤษคือ precast concrete เนี่ยเขาจะทำมาจากโรงงานครับก็คือว่าเขาจะมีการเตรียมเตรียมเอ่อท่อไฟท่อน้ำไว้ไว้ในผนังใช่ใช่ก็พูดง่ายๆคือฝังอยู่ข้างในตัวผนัง
ค่ะ อ๋อไว้เลย ค่ะ
ทีนี้ตัวตัวที่เราเห็นพวกปลั๊ก
เราจะเลือกใช้
พวกสวิตช์
เราก็เลือกใช้ในตำแหน่งนั้นเลย
มัน ใช่ใช่มันก็โผล่มาจากตัวท่อสายอะไรต่างๆที่ฝังอยู่ในผนังแล้ว
อา ค่ะ อา
นะครับแต่บางโครงการเนี่ยบางทีก็อาจอาจจะอาจจะคิดไว้ตั้งแต่ต้นแหละก็มาเดินลอยก็คือมาเดินมาเดินบนผนังอีกทีหนึ่งแต่มันไม่สวย
เออ มันไม่สวย
นะครับมันไม่สวยส่วนใหญ่เขาก็จะทำก็จะทำมาจากโรงงานเลยก็คือฝังฝังไว้ในผนังเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอพอจะเป็นปลั๊กก็มาอยู่หน้าหน้าตัวผนังเลยก็คืออันนั้นเป็นส่วนที่เรามองเห็นแต่ส่วนที่มองไม่เห็นที่เป็นท่อเป็นอะไรจะอยู่ในผนังมันก็จะเกิดความเรียบร้อยแล้วก็จะเกิดความที่มันจะทนทานเพราะว่ามันอยู่ในผนังครับ
ค่ะ แต่ในเวลาที่มันจะต้องเสียและต้องซ่อม อย่างเงี้ยอาจารย์
อ่าก็ซ่อม
ก็จะยุ่งยากไหมคะ?
เอ่อปกติแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่าที่มันอยู่ข้างนอกครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนอะไรจากจากสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะเพราะว่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่ในผนังแต่ทีเนี้ยจุดสำคัญก็คือเราต้องทำให้ดีๆหมายถึงว่าเอ่อการฝังท่อการอะไรต่างๆเนี่ยมันต้อง
ช่างก็จะต้องเชี่ยวชาญ
ใช่แต่แต่อันเนี้ยมันมันจะเป็นระบบที่เรียกว่าระบบอุตสาหกรรมครับ
ค่ะ
เราทำที่โรงงานมันมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการทำที่หน้าหน้างานเพราะว่าหน้างานเราใช้คนแต่ว่าอันเนี้ยเราใช้เราใช้ลงระบบโรงงานอะบางทีเราใช้หุ่นยนต์ใช้อะไรด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ๆ
ความแม่นยำคุณภาพของงานมันจะออกมาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
การที่ผมบอกว่าตัวที่มันฝังอยู่ในตัวผนังเนี่ยมันจะคุณภาพจะดี
ผนังค่ะ
คือถ้ามันจะมีปัญหาเนี่ยมันก็ซ่อมซ่อมจากข้างนอกได้ เราจะเปลี่ยนสงเปลี่ยนสายมันมันก็สามารถทำได้ แต่มันก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียเร็วอะนานมาก คือบางทีเราเดินข้างนอกเนี่ยเดินท่อที่เราเห็นด้านนอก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 ผนังเนี่ย
ค่ะ
มันก็เสียยากนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียกันง่ายๆ เพราะว่ามันมีทั้งท่อสายเนี่ยมันอยู่ในท่อ
อืม
นะครับ มันจะมีปัญหาเนี่ยมันก็ต้องอ่าเกิดจากแมลงเกิดจากหรือหรือเราไป
อืม
มีอะไรไปชนมีโต๊ะเตอร์ไปชนมันมันแตกหักอะไรอย่างเงี้ยโอเค
อื ม ๆๆๆ
แต่ว่าโดยถ้าเกิดมันอยู่ของมันเนี่ยวัสดุต่างๆเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ที่ยาวนานนะครับ
ค่ะ
อย่างอย่างสายไฟนี่ก็หลัก ยี่สิบ ปีนะ
ค่ะ
สายไฟท่อสายต่างๆบางบางบางที่เนี่ยอาจจะ สามสิบ ปี
อืม
นะครับแต่ถ้า สามสิบ ปีไปแล้วก็ก็แนะนำให้เปลี่ยน
ตัวใครตัวมัน หือไม่ไม่ใช่พี่ยังเป็นได้
อ๋อไม่ไม่ยัง มันมันยังใช้ได้แหละครับ เพียงแต่ว่าถ้าถ้าตาม
เพราะว่าในโรงงานเก่าๆ
recommend อ่ะ
หรือบ้านเก่าๆ เนี่ย
ทุก
มักจะมีข้อหาว่าไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยคือเป็นจำเลยของไฟไหม้
<laughs> ทุก อ๋ออันนี้ถ้า ถ้า ใช่ใช่อุบัติเหตุเนี่ยตำรวจก็มักจะบอกว่าจำเลยก็คือผู้ผู้ต้องสงสัยก็คือนายอะไรนะนายไฟฟ้านามสกุลลัดวงจร
<laughs>
ซึ่งซึ่งอันนี้ไม่ถูกนะบางครั้งเนี่ยมันเกิดจากบางทีไม่ใช่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
ค่ะ อา
อาจจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยใช้ใช้ไฟเกินขนาด
อืม
ไปไปไปเสียบไอ้ปลั๊กไว้ในเต้าเสียบแบบ
ที่มันไม่
อ่าไม่ได้มาตรฐาน
ไม่ได้มาตรฐาน
หรือว่าไปไปใช้เป็นเปลือยเลยไม่เป็นทองแดงแล้วก็เสียบไปแล้วมันก็เกิดการช็อตการอะไรเนี่ยมันเนี้ยอันนี้หรือว่าเสียบไอ้เครื่องทำน้ำน้ำร้อนน่ะ
อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้มันก็เกิดการช็อตการอะไรไม่ได้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแต่ว่าด้วยอันนี้ด้วยความง่ายของ
อืม ไม่ต้องอธิบาย
อ่าใช่ใช่
หมายถึงว่าไม่ต้องอธิบายมาก
พนักงานสอบสวนก็
<chuckles> เอาตามนี้ก็แล้วกัน
ท่านตั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ก็มักจะบอกว่าอ๋อเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็สรุปแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อาจารย์พอมาถึง เอ่อ ในจุดที่เรารู้แล้วล่ะว่าข้อดีข้อด้อยของไอ้ตัวผนังรับน้ำหนักเนี่ย อ่า มัน มันมีอะไรบ้างเพื่อที่จะเป็นข้อพิจารณาสำหรับคุณผู้ฟังจะไปเลือกใช้
อ่าครับ
ทีนี้อาจารย์บอกว่าไอ้ผนังนี่แหละจะเป็นจุดเปราะบางเวลาที่เราอะไปสร้างบ้าน มันจะเห็นรอยร้าวก็เห็นรอยร้าวตรงนี้แหละ
อืม อ่า
มันทำไมถึงร้าวได้ อ่ะ ร้าว ร้าวจากฝีมือของช่าง แต่ถ้าเกิดมันเป็นร้าวที่อันตรายคือร้าวที่โครงสร้าง
ครับ อ่าผมผมแบ่งอย่างนี้แล้วกันเรื่องคือเรื่องรอยร้าวเนี่ยเอาเอาแบ่งแบบง่ายๆแล้วกันไม่ต้องไปซับซ้อนเนี่ยก็คือรอยร้าวที่มันส่งผลกับโครงสร้างอาคาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งรอยร้าวแบบนี้มันก็จะมีลักษณะที่ เอ่อเห็นได้ชัดว่ามันมันมันเป็นการส่งผลกระทบกับโครงสร้างเช่นเป็นรอยร้าวแบบเฉียงเฉียงสี่สิบห้าองศา
อืม เฉียงเฉียงนี่คือเป็นแนวเดียวกัน
อันเนี้ย แนวแนวแนวยาวๆลงมานะครับใช่
แนวเดียวกันที่แบบว่าเฉียงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
มันมันมันจะส่งผลจากการที่มันมีฐานรากสองฐานเนี่ยมันทรุดตัวไม่เท่ากันมันเลยมันเลยดึงให้
อ่า รับน้ำหนัก
มันเลยดึงให้ผนังเนี่ยมัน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 แตกออกนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเบื้องต้นนะที่จะดูนะครับแต่ถ้าให้ชัวร์ก็อาจจะต้องมีการเช็คการทรุดตัวอะไรต่างๆของตัวฐานรากว่ามันทรุดตัวไม่เท่ากันจริงหรือไม่
ฉีกออก
นะครับ แต่ผนังที่เป็นลักษณะของผนังแบบไอ้รับน้ำหนักเนี่ยมันมันแข็งแรงนะมันก็อาจจะไม่ไม่ค่อยได้ร้าวมากเหมือนไอ้ตัวอิฐมอญอิฐบล็อกหรืออิฐมวลเบาเพราะอันนั้นคือ
ค่ะ
มันมันไม่ได้มีความแข็งแรง มันไม่ได้รับน้ำหนัก มันเพียงแต่กั้นห้อง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าบ้านที่เป็นลักษณะเสาคานเนี่ยมันก็จะมันก็จะเห็นรอยร้าวจากตรงนี้ได้ แต่ถ้าเป็นบ้านที่เป็นลักษณะที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่เป็นลักษณะเป็นผนังรับน้ำหนักเนี่ยโอกาสที่จะเกิดรอยร้าวมันมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มันน้อยมากเพราะว่าผนังมันแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการจะดูเนี่ยอันนี้อันนี้มันมันมันก็ก็อาจจะต้องมีคนที่เข้าใจหน่อยว่ามันมันเป็นลักษณะยังไงนะครับ แต่แต่ส่วนการที่เขาเลือกเนี่ยทำไมเขาถึงเลือกไอ้ตัวผนังรับน้ำหนักทำไมทำไมไม่เลือกก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ก็เป็นที่มาจากเรื่องของผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาก็มีการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของเวลาในการทำงานนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันค่อนข้างจะใช้เวลาทำงานน้อยมาก ก็คือไปทำงานที่โรงงานเป็นหลักมันคุมอะไรต่างๆ ได้ไม่ต้องมาอาศัยช่างก่ออิฐฉาบปูนทาสี อันนี้เรียกว่าทำมาสำเร็จจากโรงงาน อาจจะมาทาสีที่หน้างานนะครับยกยกมาอย่างอย่างคุณวัฒนีอาจจะเคยเห็นเป็นใส่รถเทรลเลอร์มารถรถสิบแปดล้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเป็นเหมือนหน้าตาเหมือนเป็นเป็นผนัง แล้วก็มีเจาะมีหน้าต่างมีประตูอะไรต่างๆ
อืม
อันนี้ก็คือ
เป็นบล็อก ๆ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 
อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกเป็นผนังรับน้ำหนัก หรือว่าเป็นระบบชิ้นส่วนคอนกรีตสำเร็จรูปใช่เป็นเป็นบล็อกมาเป็นแผ่นๆครับ
ค่ะ
เป็นเป็นแผ่นๆ
แล้วเวลาเขายกเนี่ย เขายกเป็นตั้งอย่างงี้เลยเหรอคะเขา
ใช่ใช่คือ
เขาใช้รถเครนได้เครน
ที่ ที่คุณวัชรินทร์พูดเนี่ยเป็นบล็อกบล็อกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยระบบพวกนี้เขาอยากจะทำให้มันเป็นเป็นเป็นห้องมาเลย
อืม
เป็นกล่องมาเลย แต่ทีเนี้ยต้องคิดอย่างนี้ครับว่าแล้วเราจะยกมันยังไง
อืม
อ่าเราจะยกไอ้ของที่มันหนักขนาดเนี้ย
อืม
อุปกรณ์ยกตอนนี้มันมันอาจจะได้แค่ระดับหนึ่งเช่นเราอาจจะยกได้สิบตัน
อืม
แต่ทีนี้ไอ้กล่องเนี่ยมันอาจจะ
ยกแล้วรถอัดหัวทิ่มมันหนักไป
อ่า มันมันอาจจะต้องใช้เป็นอะไรที่มันมากกว่ารถยกอะไรตอนนี้
การเข้าพื้นที่อาจจะยากค่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ถ้าในต่างประเทศก็ก็มีแล้วฮะก็ก็เป็นลักษณะเป็นเป็นบล็อกบล็อกเลยยก
ค่ะ
ยกมาทั้งกล่องเลยก็มาวาง
ในต่างประเทศเนี่ยบ้านเขาอะ หน้าตาเหมือนเหมือนกันด้วยนะอาจารย์
อ่านั่นนั่น
เช่นสมมุติว่าเขา เขา เขาวางบล็อกให้ตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ย เขาก็จะขนาดพื้นที่ขนาดอะไรคือเท่า
ครับ
เท่ากันหมดเลย เพื่อที่จะเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องต้นทุนพลังงาน
ครับ
ทุกบ้านเนี่ยก็จะชัดเจนเลยว่ามีห้องเท่านี้จะใช้พลังงานเขา
ครับ คือ
เขาคำนวณมาหมดละน้ำไฟ
คือ ครับ
แก๊สอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือต่างประเทศเนี่ยอันเนี้ยที่พูดเนี่ยคือเนื่องจากระบบผังเมืองเขาดีเขาวางเขาวางกรอบเรื่องของการที่จะใช้ประโยชน์พื้นที่ดินเนี่ยค่อนข้างดีก็คือว่าเขาเขาจัดแล้วเขาจัดพื้นที่แล้วเนี่ยคนก็ปฏิบัติตามแต่บางทีของ
อืม
ของประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆเราก็มีผังเมืองแล้วนะแต่ว่าบางทีเราเรามาทำทีหลัง
อืม
นะครับบางทีเราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมบางพื้นที่ทำไมทำไมเรามีโรงงานอยู่คู่กับหมู่บ้านจัดสรรแล้วแล้วมันก็เกิดปัญหาใช่ไหมเพราะเพราะต้องก็ต้องบอกว่าก็บางทีโรงงานมันสร้างมาก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่จะมีเรื่องของการประกาศ
อืม จัดโซน
ใช้
ค่ะ
ประโยชน์ที่ดินตรงนั้นแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีการทำกฎหมายไว้ก่อนแล้วก็พื้นที่ต่างๆเข้ามาทีหลังมันก็เลยเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่า
ถูกวางไว้ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็การบริหารจัดการอย่างที่คุณวัชรินทร์บอกนี่สำคัญมากเลยว่าการการจะให้มีพวกสาธารณูปโภคต่างๆไฟฟ้าประปาโทรศัพท์หรือเดี๋ยวนี้ไม่มีโทรศัพท์แล้วเป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์ออปติกอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันจัดการได้ง่ายเพราะว่าเขาวางแผนตั้งแต่ต้น
ค่ะ
นะครับถนนหนทางเนี่ยสังเกตต่างประเทศเขาเขาก็จะเขาก็จะทำพวกเรื่องของถนนหนทางที่เอ่อเรียกว่าทำไปรองรับก่อนนะครับแต่ทีนี้ของของบ้านเราบางทีเราเราอยู่ เราเราอยู่กันก่อนถูกไหมถนนยังไม่มี
อยู่กันก่อนเออ ถูก
อ่าแล้ววันดีคืนดีเรามีถนนตัดบ้านเราเลย
อืม
ห <laughs> มายถึงว่าโดนเวรคืน
<laughs>
<laughs> เราเราโดนเวรคืนอันนี้ก็ถือว่าเราก็ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมแล้วกันนะครับแต่ทีนี้ <laughs> มันก็เกิดมันก็เกิดการที่เราก็ไม่รู้ตัวล่วงหน้านะครับความความเจริญ
<laughs> ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ <chuckles> ความเจริญมาถึง
ความเจริญมาแล้ว
มาถึงหลังคาบ้าน <chuckles>
นะครับลองดูนนทบุรีปทุมธานีรอบๆกรุงเทพสิเมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่ๆเป็นสวน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมวันดีคืนดีเอามีถนนมีถนนใหญ่ๆเลยตัดนะครับก็มีถนนหลายเส้นที่ที่มาตัดตอนหลังสิบยี่ยี่ไม่เกินยี่สิบปี
อืม อืม ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับมันก็ตัดผ่านเลือกสวนไร่นาซึ่ง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ก็ดีนะครับเพราะภาครัฐเองก็มองการคมนาคม
ขยายออก
มองประโยชน์สาธารณะ
เชื่อมต่อ
แต่ว่ามันมันไม่ได้คิดตั้งแต่ต้นไงเราไม่ได้คิดตั้งแต่ต้นว่าเมืองมันจะต้องมีการรองรับทำถนนทิ้งไว้ก่อนแต่เนี้ยเราทำถนนตามหลังคนคน
คนไปอยู่ก่อน
คนไปอยู่ก่อนแต่ทีนี้บางทีอย่างพวก บ้านจัดสรรเนี่ยบางทีสังเกตไหมว่า
ค่ะ
เขาเขาก็มักจะ ได้อยู่ในทำเลที่มันถนนใหญ่ๆตัดผ่านก็
อืมเพราะว่าเขาไปอยู่ทีหลัง
อ๋อไม่หรอกครับบางทีเขาก็รู้รู้ข้อมูลหรือว่า
เออ รู้ว่า <laughs>
เขาก็ไปซื้อไปคือลักษณะไอ้เทคนิคพวกนี้บางทีเขาก็ไปซื้อเรื่องของที่ดินบางทีก็ไปซื้อที่ที่มันอาจจะอยู่ข้างในก่อนที่ตาบอดที่อะไรก็มาซื้อตรงติดถนนใหญ่แพงๆหน่อยอันนี้อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ
อืม อื ม ๆ ๆๆ ค่ะ
แต่ว่าก็เราก็จะพบว่าหมู่บ้านเนี่ยต่างๆที่เอ๊ะทำไมเขาอยู่เส้นถนนใหญ่ <laughs> เกือบทั้งหมู่ทุกหมู่บ้านเลย
อืออืม
อันนี้อันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าการเลือกทำเลที่ตั้งของของหมู่บ้านต่างๆนะครับแต่ว่าคนธรรมดาก็ก็พอพอภาครัฐเขาตัดถนนไปก็ถ้าโชคดีก็เราก็อยู่อยู่ห่างถนนนิดนึงแต่ถ้าโชคไม่ดีก็
ค่ะ <chuckles>
ถนนผ่าบ้านเลย
อยู่
<laughs> นะเป็น
คือคือ
ถูกเวรคืน ถูกเวรคืนที่ดิน
คือ โชค โชคดีเนี่ยคือ
โชคโชคดี
ได้ลาภลอย
ก็แปลว่าเราเรากำลังทำประโยชน์ให้กับสาธารณะอ่าใช่
ให้กับประเทศ ให้กับประเทศชาตินะคะ
ก็ได้เงินค่าเวรคืนไป
ค่ะ เอ่อ ในส่วนของผนังที่อาจารย์ เล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
ตอนนี้คือมันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้แทบจะทุกโครงการละ
ครับ ก็
เป็นไปได้ไหมคะว่าในส่วนของวัสดุอื่นๆที่อาจารย์ได้พูดมาก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญ อิฐบล็อกหรือว่าอิฐมวลเบาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอ่อ เราจะเลือกใช้ได้
อืม ยังไงนะฮะ เลือกใช้ อ๋อ เลือกใช้สำเร็จรูปใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเราอ่ะใช่ใช่เพราะว่าเราอ่ะเวลาเราไปซื้อโครงการเนี่ย
อ่าเป็นเป็นไปได้ครับผม อ่า
โครงการอ่ะมักจะเป็นแบบนี้หมด อย่างบางทีเนี่ย บางทีบ้านที่อยู่ในไอ้ผนังรับน้ำหนักเนี่ย
เป็น
มีเสียงพูดว่ามันร้อนด้วย
อ๋อ อืม
มันร้อนมาก
บางที บางทีพวกนี้เป็นความเชื่อที่อาจจะไม่ถูก
ค่ะ
เพราะว่ามันเรื่องพวกนี้มันต้อง เราต้องดูตาม ตามวิทยาศาสตร์เป็นหลัก คือ คือการจะร้อนไม่ร้อนมันก็ต้องดูการที่มัน มัน มันมีการนำความร้อนแผ่ความร้อน
รับ อืม
หรือว่ามันเป็นด้านที่มันรับแสงอาทิตย์หรืออะไรต่างๆ มันต้องดูพวกนี้ประกอบด้วย บางทีเรา เราไปเชื่อว่า เอ่อ ตัวโครงสร้างแบบนี้มันจะทำให้เกิดความร้อนอะไรต่างๆ มัน
อืม
มัน มัน มันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่
ค่ะ
แต่ผมกำลังจะบอกว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่มันจะไปถึงจุดที่ว่าเราจะใช้ระบบสำเร็จรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ คือเนื่องจากว่าเรามีปัญหาจุดอ่อนที่เรื่องของแรงงาน
แรงงาน
ใช่ แรงงานหนึ่ง คุณภาพฝีมือที่เราพูดพูดกันว่ารอยร้าว
ไม่สม่ำเสมอ
ใช่ บางทีผนังเนี่ยช่างคนเดียวกัน
อืม
วันนี้ วันนี้ วันนี้อารมณ์ดีทำผนังนี้ออกมาดีพออีกวันอารมณ์ไม่ดีก็อันนี้เปรียบเทียบนะ
มี มีช่างอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีด้วย
ว่า ก็ ก็ทำผนังอีกผนังหนึ่ง
<laughs>
มัน มันออกมาไม่ดี
เป็น มัน คือเป็น skill ที่อ่อนไหวมากเลยนะคะช่างเนี่ย
<chuckles> ใช่ใช่คือมัน มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่สม่ำเสมอในแง่ของคุณภาพงาน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองเพื่อตัดปัญหาเนี่ย เอ่อ เรื่องของเวลาในการก่อสร้างรวมทั้งต้นทุนด้วยนะครับ คือทำระบบพวกนี้ต้นทุนต่ำลงนะ เพราะเราไปทำระบบโรงงาน
อืม อืม
คือไปไปมาๆเนี่ยตั้งโรงงานหรือว่าเรา เราทำระบบสำเร็จรูปเนี่ย เรา เราได้ทั้งต้นทุนที่ต่ำลง เราได้ทั้งเวลาที่มันลดลง เราได้ทั้งคุณภาพงานที่มันเสมอเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วรวมทั้งภาพลักษณ์ต่างๆของโครงการก็ออกมาดี มัน มันจะมีสิ่งที่มันอาจจะเป็นข้อ ข้อจำกัดของโครง โครงสร้างแบบนี้ก็คือการ การที่เราจะรีโนเวทนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นผนังที่
อืม แข็งแรงรับน้ำหนัก
มีมี มี มีเหล็กอยู่ข้างใน
อืม
มันก็เหมือนกับเสาอาคาร เพราะฉะนั้นการจะรีโนเวทต้อง ต้องเตรียมไว้ก่อนครับ หมายถึงว่าต้องบอกโครงการไว้ก่อนว่าเราจะเจาะผนังตรงนี้ จะทำประตูตรงนี้ แต่มันเป็นเรื่องที่ทำยากมาก
โอ้ยาก
ใช่คือ
ใช่แค่ถึงแม้แบบจะบอกได้อะ
คือเอาเป็นว่า
วิธีการอะมันมันยากค่ะ
เอา เอาเป็นว่าโครงสร้างแบบนี้เนี่ยที่เป็นผนังรับน้ำหนักหรือระบบชิ้นส่วนคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยต้องบอกว่ารีโนเวทไม่ได้นะครับรีโนเวทไม่ได้
อืม
ถ้าไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้เตรียมเจาะช่องอะไรไว้ก่อน เพราะว่าพวกนี้มันกระทบกับโครงสร้าง
อืม
ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ซื้อโครงสร้างอาคารที่เป็นแบบผนังรับน้ำหนักเนี่ย อันนี้ต้อง ต้องเป็น ต้อง ต้องเป็นสิ่งที่ต้องรับรู้ไว้ก่อนละนะครับ ถ้า ถ้าเราเป็นประเภทเราอยากจะปรับนู่นเปลี่ยนนี่บ้านเราเนี่ย
อืม
ก็ ก็อาจจะต้องเป็นเรื่องในระบบดั้งเดิม เป็นระบบแบบเสาคานที่เป็น
อืม
เอ่อ ผนังอิฐ ซึ่งท่านจะทุบจะรื้อ จะใส่กระจก จะทำจะเปลี่ยนจากอิฐมอญเป็นอิฐมวลเบา จะเปลี่ยนเป็นแบบไหนได้ได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ผนังกั้นห้อง
อืม
นะครับ แต่ถ้าเป็นอาคารเป็นบ้านที่เป็นระบบผนังน้ำหนักแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่สามารถปรับปรุงในแง่ของโครงสร้างผนังได้ นั่นนั่นหมายถึงว่าถ้าท่านไปทำเนี่ยแปลว่าท่านกำลังทำทำให้บ้านของท่านเนี่ย
ค่ะ ทุบบ้าน
ทุบบ้านตัวเองทุบเสาอ่ะทุบเสาตัวเอง
ทำลายบ้านตัวเอง อา
นะ
อาจารย์พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ฟัง เอ่อ สนใจอยากจะซื้อโครงการนี้ แต่ในส่วนของขั้นตอนที่เขาจะสร้าง เขาสามารถที่จะเลือกวัสดุได้ด้วยไหม มีโครงการในลักษณะนี้ด้วยไหมคะ
เอ่อมันมันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะจัดไว้ให้หมดครับมันมันเป็นมันเป็นเรื่องของต้นทุนนะนะแล้วก็การที่จะทำแบบเขาเรียก
อืม ค่ะ อืม
tailor made หรือว่าทำตามทำตามเอ่อออเดอร์ของลูกค้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตกลงกันครับคือบางบางที่ก็อาจจะทำได้แต่แต่ผมเชื่อว่าโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันมันจะมันจะต้องเป็นไปตามที่ผู้ประกอบการเขากำหนดเพราะว่ามันมีตัวราคากำหนดแต่ถ้าถ้าเราเป็นบ้านบ้านสักเอ่อผมว่าสิบล้านขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่เราอาจจะมีออเดอร์แบบเอ่อเป็นเป็นเฉพาะเรานะครับแต่แต่ก็ก็อาจจะน้อยอีกแหละเพราะว่าคือโครงการเองเขาต้องคุมต้นทุนด้วยการที่เขาต้องสั่งของในที่เหมือนเหมือนกันจำนวนมากๆเอ่อคือถ้าถ้าเราเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ อืมเป็นเซตมา
tailor-made หรือว่าเราเราสร้างบ้านแบบไม่กี่หลัง
ก็ซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็
อ่าไม่ไม่กี่หลังหรือว่าเราเราเป็นพรีเมียมแบบซูเปอร์พรีเมียมเลยหลังหนึ่งเกินห้าสิบล้านขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยเราอยากจะเปลี่ยนอะไรก็ได้เพราะว่าเพราะเพราะมันไม่มีผลอะไรแล้วเพราะเราเสียเสียเงินค่อนข้างสูงอยู่แล้วอ่าอันนี้อันนี้เปลี่ยนได้อยากจะเปลี่ยนให้มันวิลิศมาหราแค่ไหนหรือว่าตรงตามเราแค่ไหนเนี่ยตามเงินที่มีเลยจะเพิ่มอีกสิบล้านห้าล้านทำได้หมดนะครับไปสั่งหินมาจากอิตาลีหรือว่าไปไปเอาหินภูเขาไฟได้หมดจะทำผนังแบบคือคือมันไม่มีในสภาวะปกติเออหินอ่อนไง
สร้าง อืม อืม ได้ <chuckles> ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ ฮะ <laughs> หินอิตาลี หินอ่อน <chuckles>
หินอ่อนจากอิตาลีตารางเมตรละหมื่นอย่างเงี้ย
เงี้ยเหรอ
เออ
อาจารย์
หมื่นไม่รู้อยู่ป่ะเดี๋ยวนี้ใช่ใช่ต้องส่งมาทางเรือ
อะไร เอาหินหินลำปางแล้วกันอาจารย์ หินอ่อนลำปาง
อ่าจริงๆหิน <laughs> เออหินประเทศไทยเราก็ใช้ได้มันก็มันก็เป็นพื้นเหมือนกัน
<chuckles> หินอ่อนลำปาง ค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจจะได้บันไดขั้นหนึ่ง
<laughs>
<chuckles> คือเอาหินอ่อนอิตาลีมาบันไดขั้นหนึ่งนะคะ
เออ ครับ ครับ
นี่คือทั้งหมดของ เอ่อ ช่างช่วยสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของผนังรับน้ำหนัก อ่า มาแจกแจงให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันว่าข้อดีข้อด้อยของเขานั้นคืออย่างไรนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะติดตามรับฟังย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ที่เพจวิทยุราชมงคล แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันวัชรินทร์คณชาและอาจารย์ณัฐนนท์รัตนชัยต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
รายการช่างช่วยสนับสนุนคำแนะนำในการแก้ปัญหาโดย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี